ข้ามลำน้ำครับ หิน เลนหน้าลายกลาง เอาต่อสักสู้สู้ ต่อสักเร็วๆขึ้นเขาขึ้นเขา ไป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 
สุดยอด
อ่าคณาพจน์ครับ สุรพงศ์สุรพงศ์ไม่ต้องชนกูอีกนะ ขวาไปปิดท้ายครับเททาย โหด้านท้ายบรรยากาศเงียบเหงามาก ดูซะก่อน
ไม่มีใครมา
ไม่มีใครมาเลยกู
เราได้เปรียบครับ
ยกสิครับ ต่อบอกนรกชัดๆ
เอกจะลงไม่ว่า
เข็นจริง
โอ้ เบียงแง ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นพวก extreme motocross อะไรพวกนี้มั้งกูดูแล้ว
<laughs>
เราเรามาผิดผิดที่ประสงค์นะพี่ กูดูแล้ว
ไม่ผิดหรอกเขาก็มากันอย่างเงี้ยแหละ
มันต้องเป็น extreme นะกูว่านะ โอ้ยลื่นไตห่ายางอย่างนี้ไม่มีทางอยู่ ยางนี่มันแค่ เขาเรียกอะไร หินคลุกอะไรเงี้ย
คุกหินคุกฝุ่น
เวลาเวลาถ่ายรูปดูหน้าต่อ
อ่าครับในที่สุดก็ออกมาถึงซับปลากั้ง ถูถูไถไถเห็นเข็นมากก็มันดี ซ้ายน้ำไม่ต้องลงนะ
ไม่ต้องพักได้ไหม
<laughs> กูก็ว่าอยู่งั้นเหมือนกันไม่ต้อง slope ลงซ้ายด้วยสัตว์
ไม่ต้องพักได้ไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
กูกลัวที่สุดคืออะไรไหม
กิ่งไม้ดึง
เขาหักแม่งหักแฮนด์ ไว้ระวังหัว
ห้ากิโลเองเหรอเนี่ย โอ้ ข้างหลังยังไม่โผล่เลยว่ะ โหแม่งน่ากลัวฝุดๆ